สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าแกะถวายกับพระเยซูคริสต์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ แกะถวายกับพระเยซูคริสต์ที่สมบูรณ์แบบ จะยกตัวอย่างนี้เพื่อให้เราเข้าใจในพันธสัญญาเดิมและเล็งถึงพันธสัญญาใหม่ที่พระเยซูมาเป็นแกะในถวายให้เพื่อปลดปล่อยบาปของเรานะครับ ในเลวีนิติบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ บอกว่าเพื่อเป็นที่โปรดปรานเจ้าจงถวายสัตว์ที่ปราศจากตำหนิเจ้าอย่าถวายสิ่งใดที่มีตำหนิเพราะเราจะไม่รับเจ้าเลยนะครับ ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะครับธรรมบัญญัติเข้มงวดมากเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการนำสัตว์มาถวายเพื่อไถ่บาป สัตว์ทุกตัวที่มาถวายจำเป็นต้องไม่มีตำหนิเลยนะครับเพื่อเป็นการที่สามารถจะยอมรับได้แต่ความเป็นจริงถ้าเราดูในประวัติศาสตร์มาระคีบทที่หนึ่งข้อแปดก็บอกเขายังเอาสัตว์ที่เป็นตำหนิมาถวายทำให้พระองค์พระพิโรธพวกเขานะครับ การใช้เลือดในพันธสัญญาเดิมเกี่ยวกับเลือดของสัตว์นี่เพื่อมาไถ่บาปเล็งถึงชีวิตครับและเล็งถึงแผนการชีวิตนิรันดร์ที่พระบิดาที่กระทำการช่วยกู้ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาเป็นแกะตัวนั้นเพื่อมาถวาย เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับมนุษย์ พระองค์ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างความสมบูรณ์แบบและเป็นหนึ่งในตรีเอกานุภาพที่ดำรงอยู่ที่ปราศจาก ความผิดบาปในโลกนี้นะฮะ และพร้อมที่จะเป็นเครื่องบูชาที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ ตามหลักการของการไถ่นิรันดร์เนี่ยแกะที่นำมาถวายทุกตัวต้องบริสุทธิ์ปราศจากบาปดังนั้นการมาของพระเยซูคริสต์ที่มากำเนิดจึงไม่ได้มากำเนิดผ่านมนุษย์ที่เป็นชายและหญิงแต่มาผ่านมาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่มาผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังประกาศว่าไม่ได้มาจากการเขาเรียกว่าปราศจากความบาปที่ตกทอดจากมนุษย์คู่แรกก็คืออาดัมเอวานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความรอดของมนุษย์ที่ได้รับนี่ก็ขึ้นอยู่กับพระลักษณะของความปราศจากมลทินของพระองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองเพราะพระเจ้าทรงพูดกับอิสราเอลบอกว่าจะไม่รับ เครื่องถวายถ้าไม่ สมบูรณ์แบบ ที่จะมาไถ่บาปนะพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบที่ปราศจากตำหนิจึงเป็นเหตุว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จึงสามารถรับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ได้เพื่อมาไถ่บาปแทนเรานะครับ การที่เรายอมรับสิ่งที่ถวายนั้นแทนเราก็กำลังประกาศว่าเราได้วางความเชื่อของเราไว้ในพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับบัดนี้ถามใจของเราว่าเรายังวางใจในพระราชกิจของพระบิดาที่เสร็จสิ้นผ่านทางการวายพระชนม์ของพระเยซูคริสต์แล้วหรือยัง แล้วเราเองนั้นเชื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นมาปลดปล่อยเราจากการกล่าวโทษของความบาปในชีวิตของเราแล้วหรือยังหากเราไม่แน่ใจให้เราได้มีโอกาสที่ทบทวนในเวลาของเราในตอนนี้ว่าการสละ พระชนชีพของพระเยซูคริสต์เพื่อเรานั้นได้ได้ปลดปล่อยเราอย่างแท้จริงและให้เราร้องขอการทรงนำในหัวใจของเราจากพระเจ้าเพื่อเราจะสามารถตอบสนองแกะที่สมบูรณ์แบบคือพระเยซูคริสต์ที่ไถ่บาปให้กับเราเรียบร้อยแล้วหนุนนำใจพี่น้องให้เกิดความเข้าใจสำหรับแกะที่สมบูรณ์แบบคือองค์พระเยซูคริสต์ที่ไถ่บาปให้กับเราครับสวัสดีครับ